เพื่อนๆมาดูนี่จ้า วันนี้พี่พรรับแม่พันธุ์ข้าวสวน แทนแทนแทน หลวงพ่อวีระ เป็นไม้ด่าง เป็นไม้สวย ไม่ใช่เขาสวยเฉยๆนะเพื่อนๆ ก้านแข็ง ก้านแข็งใบหนา นี่พี่พรเหมามาทั้งหมดเลย แต่ยังไม่ได้แบ่งปันนะทุกคน รับมาทำจำนวน รอแบ่งปันเพื่อนๆเนาะ เป็นไม้สวย เป็นไม้ที่ชอบอีกต้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆ สวยมาก หลวงพ่อวีระ ขอบคุณน้องชายที่ส่งมาให้เลี้ยงเนาะ จากอ่างทองนะเพื่อนๆ สวนใหญ่จังหวัดอ่างทอง สวยมาก หลวงพ่อวีระนี่เป็นไม้ก้านแข็ง ใบหนากัดสีสวยนะคะ เป็นบอนใบไผ่ใบหอก สวยงามมาก ทั้งหมดนี้ใช่หมดเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ส่งออก ของเรายังส่งออกจิ๊บๆ แต่รับเข้าบิ๊กๆเลย ทุกคนทั้งหมดนี้ใช่หมดเลย หลวงพ่อวีระไม้งาม สวยมาก ฝากติดตามด้วยนะคะว่าเราจะเลี้ยงได้สวยเหมือนเจ้าของเขาไหม